รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาทีพบกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจ ได้ประโยชน์มาฝากเป็นประจำ สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลธนบุรีเตรียมมานำเสนอสำหรับ ท่านชายโดยเฉพาะเนื่องจากว่า มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย มันเล่นงานเฉพาะเจาะจงคือท่านชายโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อว่ามีวัยเกินหกสิบขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าวางใจนะครับ เพราะว่ายิ่งปล่อยไว้อายุมากขึ้นมันก็จะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญคือมะเร็งต่อมลูกหมากครับตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยจำเป็นที่ต้องเตรียมนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยรวมไปถึงการบำบัดรักษาส่วนที่ว่าในวันนี้ก็จะนำในส่วนแรกก่อนนะครับส่วนของการตรวจวินิจฉัยซึ่ง สมัยนี้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มากขึ้นทำให้การตรวจเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์เซลล์มะเร็งเนี่ย เป็นไปอย่างรวดเร็วแม่นยำติดตามเรื่องนี้กันนะครับ วิธีตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากที่คุ้นชินกันดีแล้วก็คือการเจาะเลือดไปตรวจหาค่า พี เอส เอ ซึ่งหากปรากฏผลว่าสูงเกิน สี่ ขึ้นไปก็สามารถตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมากต่อไปได้อีกโดยที่ในปัจจุบันนี้ โรงพยาบาลธนบุรีได้อาศัยเทคโนโลยีก้าวหน้าสองอย่างมาร่วมกันตรวจหาสิ่งแปลกปลอมที่ต่อมลูกหมากอย่างแรกก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งจะเห็นว่ามีเนื้องอกหรือไม่อยู่ที่บริเวณใดเมื่อ เอ็ม อาร์ ไอ ทำหน้าที่ตรวจนำร่องและชี้เป้าเนื้องอกให้เห็นแล้วก็จะใช้อุปกรณ์อีกอย่างที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ Guided Prostate Biopsy ซึ่งมีระบบอัลตราซาวด์ที่ให้ภาพแบบ Real Time มาเสริมการตรวจโดยจะจำลองภาพแบบสามมิติให้คุณหมอผู้ตรวจเห็นรายละเอียดและตำแหน่งก้อนในต่อมลูกหมากอย่างชัดเจนและสะดวกต่อการสอดเข็มเข้าไปดูดชิ้นเนื้อหลายตำแหน่งจากก้อนเนื้องอกได้อย่างแม่นยำด้วยเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้ตัวอย่างไปตรวจหาเซลล์มะเร็งโดยไม่ต้องกังวลกับปัญหาการติดเชื้อหลังการตรวจด้วยครับ การเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อจากต่อมลูกหมากที่ใช้อยู่ก่อนหน้านี้มีลักษณะเป็นการสุ่มตัวอย่างซึ่งการหาสุ่มตัวอย่างอาจไม่ถูกจุดที่มีเซลล์มะเร็งกระจายอยู่ทำให้ตรวจไม่พบและส่งผลให้ผู้ป่วยพลาดโอกาสในการรักษา มารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็อาจอยู่ในระยะที่รักษาได้ยากแล้ว อีกทั้งการตัดชิ้นเนื้อด้วยการสุ่มตรวจยังมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อหลังการตรวจอีกด้วย ก็จะเห็นนะครับว่าความจำเป็นในเรื่องที่โรงพยาบาลธนบุรีต้องจัดเตรียมเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์มารองรับในการแม้กระทั่งตรวจนะครับ ตรวจเนี่ยก็ต้องมีความละเอียดมีความว่องไวมีความแม่นยำแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ไม่ต้องกลัวการติดเชื้อหลังการตรวจอีกด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้การสกัดกั้นป้องกันโรคภัยร้ายแรงของท่านชายอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่สะดวกแล้วก็ ง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าในเรื่องของขั้นตอนการกำจัดถ้าตรวจพบนะครับ ยังมีเทคโนโลยี ซึ่งเราก็จะนำเสนอในรายการอุ่นใจใกล้หมอต่อไป วันนี้ต้อง เอ่อขอพักไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับ เป็นเนื้อหาสาระจากคอลัมน์หนึ่งใน นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนมกราคม ซึ่งก็หน้าปกก็จะมีสองคุณหมอผ่าตัดนะครับ จากโรงพยาบาลรามคำแหงมีเรื่องน่าสนใจทีเดียวเลยในเรื่องของการผ่าตัด เนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง แล้วก็เราก็นำเนื้อหาที่จะนำมาเสนอในนี้มาฝากด้วย นั่นก็คือในเรื่องของงานวิจัยดนตรีบำบัดที่มีประโยชน์ในการที่จะดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงวัย เป็นเรื่องที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำเสนอไว้ก็ขออนุญาตนำเสนอในวันนี้เลยนะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุษกรบินทสัน คณบดีศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้ศึกษาวิจัยด้านการบำบัดผู้ป่วยสูงวัยด้วยดนตรีกับผู้ป่วยโรคไตที่กำลังฟอกไต ผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อม ผู้ป่วยที่รักษาด้วยเคมีบำบัดและผู้ป่วยที่กำลังรอผลการวินิจฉัยโรค งานวิจัยในเรื่องนี้มีผลการศึกษาออกมาว่าดนตรีบำบัดสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวด รักษาความปกติของอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความดันโลหิต รวมถึงคลายความกังวลให้ผู้ป่วยทั้งระหว่างได้รับการรักษาและระหว่างรอผลการวินิจฉัยโรค ซึ่งดนตรีบำบัดเป็นการใช้ดนตรีและวิชาการทางดนตรี เพื่อช่วยในการฟื้นฟูรักษาไปจนถึงพัฒนาการด้านอารมณ์ ร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยให้ดีขึ้น สำหรับการศึกษาวิจัยด้านดนตรีบำบัดของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในงานวิจัยที่ได้ทำการศึกษาก็คือการ ศึกษาปฏิกิริยาทางอารมณ์และพฤติกรรมทางสังคมของผู้สูงวัยจากการฟังเพลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทอังกะลุงซึ่งก็มีผลสรุปออกมาว่าสามารถกระตุ้นพลังใจและความเบิกบานให้กับคนวัยนี้อย่างมากที่สำคัญคือทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยกลับมาอีกครั้งนอกจากนี้ดนตรีบำบัดยังสามารถรักษาผู้ป่วยสูงวัยที่มีภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยโดยรักษาผ่านการได้ยินเสียงจนไปสู่การร้องเพลงตาม ซึ่งก็ช่วยให้การกระตุ้นการทำงานของสมองเนี่ยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เซลล์สมองข้างเคียงเกิดความกระชุ่มกระชวยแล้วก็ยังทุเลาความเจ็บปวดรวมถึงช่วยขจัดความวิตกกังวลของผู้ป่วยได้อีกด้วยครับ เรื่องนี้นี่พิสูจน์มาแล้วนะครับจากรายการวิทยุที่ชื่อว่า Top Selection ที่ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็มีคุณเทวีแย้มสวนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ได้มีการนำเอาเรื่องของดนตรีที่เรียกว่า Healing Wave เนี่ยนะครับใช้คลื่นที่มีการแปลงแล้ว แปลงเพลงที่รู้จักกันทั่วไปที่ฟังกันอยู่ประจำนี่แหละครับเอามาใช้แล้วก็ไปทดสอบมีการทดสอบครับสสสเคยให้ทุนวิจัยในการ วิจัยในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ปรากฏผลออกมาว่า ดนตรีบำบัดแบบชนิดที่เรียกว่า Healing Wave นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ผลต่อการ ในเรื่องของดูแลสุขภาพจิตแล้วก็สมองทั้งกายทั้งอะไรเนี่ยได้ครบเลย เขาก็ใช้กันแล้วที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยเราก็ไปดูมากันมาเช่นกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำมาตอกย้ำให้ท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอได้ทราบกันแต่ ไม่ต้องห่วงนะครับมีรวบรวมไว้ให้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนมกราคมด้วยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานวิจัยของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็สอดคล้องกับสิ่งที่ได้นำเสนอแล้วก็ได้มีการนำไป ปฏิบัติกันจริงๆแล้วด้วยนี่ก็คือ เรานำมาไว้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับมกราคมนะครับสำหรับเนื้อหาที่เกิดจากการวิจัยของคณะศิลปกรรมจุฬานี่แหละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถใช้กล้องมือถือเนี่ย ถ่าย คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วก็สื่อสารกับทีมงานของเราได้เลย พบกันใหม่วันต่อไปนะครับสวัสดีครับ